ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของทางช่องเราอย่าง OverTopup บริษัทรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ทั้งแบบ ยู ไอ ดี และแบบปกตินะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน รับประกันความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปยังลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ Dainsleif นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถือได้ว่าลึกลับที่สุดใน Genshin Impact เลยก็ว่าได้ เขานั้นปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรก ให้เราได้รู้จักกันในคลิปวิดีโอตัวอย่าง quest หลักรอยเท้า โดยเขาก็ได้ spoil เรื่องราวทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศต่างๆ ทั้ง เจ็ด ประเทศให้กับเราเหล่าผู้เล่นได้รู้ครับ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่การพบเจอกันอย่างเป็นทางการนะครับ เราจะพบเจอกับ Dainsleif อย่างเป็นทางการครั้งแรกได้ในเมืองมอสแตดครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาได้เดินทางมายังเมืองมอสแตดเพื่อออกตามล่า Abyss Herald นั่นเองนะซึ่งนั่นมันก็ทำให้เรากับ Dainsleif เนี่ยได้ทำความรู้จักกันครั้งแรกครับ ต่อมาเราจะพบเขาอีกครั้งในบทที่หนึ่งฉากที่สี่ณเมืองหลี่เย่ครับ รวมไปจนถึงการพบกันอีกครั้งที่เหมืองชาซึมครับ โดยเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้นะครับว่า Dainsleif แท้ที่จริงแล้วในอดีตเขาเป็นถึงหัวหน้าขององครักษ์ราชวงศ์แคนเรียเลยทีเดียวนะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างครับ ถึงแม้ว่าเขาจะถูกคำสาปเช่นเดียวกับชาวแคนเรียคนอื่นๆ แต่เขากลับไม่ได้เปลี่ยนสภาพกลายไปเป็นแบบเพื่อนๆของเขานะ โดยเรื่องราวตรงส่วนนี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าเหตุผลที่ Dainsleif เนี่ยไม่กลายพันธุ์ไปเป็นแบบเพื่อนๆเขาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ อีกทั้งเรื่องราวในบทที่หนึ่งฉากที่สี่นั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวของ Dainsleif ใช้พลังของเขาออกมาครับ จากภาพเหตุการณ์ที่ Dainsleif เนี่ยได้ใช้พลังออกมานั้นครับ มุมมองของผมเนี่ยคิดว่าลักษณะและรูปแบบของพลังงานเหล่านั้นมันไม่ได้มีความคล้ายคลึงกับพลังงานธาตุต่างๆในทวีปเทรเวตเลยแม้แต่น้อยครับ แต่มันดันไปคล้ายคลึงกับพลังของเหล่าอบิส แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวครับ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าเหล่าอบิสมันมีพลังงานรูปแบบไหนกันแน่ ซึ่งเรื่องราวของพลังทั้งฝ่ายอบิสและ Dainsleif นั้นเนี่ยทางตัวเกมก็ได้ปล่อยเบาะแสออกมาให้เราเหล่าผู้เล่นได้ค้นหาอยู่บ้างครับ เบาะแสของพลังที่ว่านั้นจะถูกบันทึกเอาไว้ในคอลเลกชันหนังสือเบียคุยะโกคุซึ่งก็จะถูกบันทึกเอาไว้ในเล่มที่สี่ครับ โดยภายในเล่มที่สี่นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นบันทึกที่เกี่ยวข้องกับการทดลองของโอโรบาจิหรือเทพอสูรงูยักษ์ในช่วงของสงครามอาคอนนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการทดลองสิ่งต่างๆนะ รวมถึงการทดลองวิเชฟเนี่ยภายในเอ็นกาโนมิยะครับ โดยเบาะแสนั้นก็จะถูกเขียนเอาไว้แทบจะย่อหน้าแรกเลยครับ เนื้อหาได้ระบุเอาไว้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหัวข้อการทดลองที่เกี่ยวกับทายาทมังกรทะเลจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นหัวข้อที่กำหนดโดยวาทาซึมิโอมิคามิ เอกสารทั้งหมดก่อนปีที่จะก่อตั้งวาทาซึมิขึ้นมาจะถูกทำลายทั้งหมดหมายเลขลำดับของเอกสารจะไม่ใช้หมวดหมู่อัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าและเอปซิลอนซึ่งภาษาเหล่านั้นมันเป็นภาษาวาทาซึมิโบราณพวกเราจะไม่ใช้มันอีกต่อไปแต่จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นดินน้ำไฟ ลม อากาศธาตุ และความว่างเปล่า เราจะใช้ภาษานี้ในการจำแนกประเภทใหม่แทน ซึ่งจุดน่าสนใจมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ พวกเขาเนี่ยได้เปลี่ยนวิธีการเรียงลำดับของเอกสารจากอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าและเอปซิลอนไปเป็นดินน้ำไฟลมอากาศธาตุและความว่างเปล่า โดยหากเราอ่านข้อความตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็มันก็จะกลายเป็นว่าอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าและเอปซิลอนเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนกลายเป็น Earth Water Fire Wind Ether และ Void ซึ่งดินน้ำลมไฟเนี่ยครับธาตุทั้งสี่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นธาตุที่เป็นองค์ประกอบในทวีปเทรแวตทั้งหมดครับแต่สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินชื่อของมันเลยนั่นก็คืออีเทอร์และ Void ซึ่งสองสิ่งนี้นั่นเองครับที่เป็นเบาะแสที่เราได้พบเจอแล้วก็คาดว่ามันอาจจะเป็นพลังของเหล่าอบิสและ Dainsleif ก็ได้ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับอีเทอร์กับ Void ก่อนนะครับว่าทั้งสองสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่อีเทอร์เนี่ยโดยข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้นะครับผมได้นำมาจากเว็บไซต์ Blockdit โดยบทความที่ผมได้เข้าไปอ่านนั้นเนี่ยก็จะเป็นของสุดยอดแฟนพันธุ์แท้วิทยาศาสตร์นะครับมีชื่อว่าคุณป๋องแปงอาจวรงค์จันทมาศครับถ้าใครเนี่ยอยากเข้าไปอ่านแบบเต็มๆก็สามารถตามไปอ่านได้ผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้เลยนะครับและถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนิร์ดๆเนี่ยก็ตามไปได้ครับพิมพ์ไปใน YouTube เลยนะครับว่าใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์นะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนิร์ดๆเพียบเลยใครชอบก็ไปติดตามกันได้นะซึ่งจากข้อมูลแหล่งนี้นั่นเองครับได้บอกกับเรานะครับว่าอีเทอร์เนี่ยเป็นสสารที่แปลกประหลาดที่สุดในเอกภพหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนักฟิสิกส์ในช่วงสองร้อยปีก่อนนะก็คือการทดลองที่แสดงให้เห็นว่าแสงสามารถแทรกซ้อนและเบี่ยงเบนได้เหมือนคลื่นทำให้ทฤษฎีคลื่นแสงเนี่ยได้รับการยอมรับในที่สุดครับธรรมชาติของแสงเนี่ยดูเหมือนจะคลี่คลายจนไม่มีอะไรให้ศึกษาอีกต่อไปแล้วแต่ในความเป็นจริงครับมันกลับนำไปสู่ปัญหาใหญ่ที่ทำให้เหล่านักฟิสิกส์ต่อมาเนี่ยได้ปวดหัวนับร้อยปีเลยปัญหานั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับตัวกลางในยุคนั้นครับคลื่นที่นักฟิสิกส์รู้จักนั้นทุกคลื่นล้วนแล้วแต่จะต้องมีตัวกลางในการเดินทางเช่นคลื่นเชือกคลื่นที่เคลื่อนที่ไปบนเส้นเชือกคลื่นเสียงเป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ไปบนอากาศครับ คลื่นน้ำคลื่นที่เคลื่อนที่ไปบนน้ำถ้าปราศจากตัวกลางในการเดินทางของคลื่นแล้วแล้วก็คลื่นเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ครับคำถามที่ตามมาก็คือแล้วคลื่นแสงล่ะมันเดินทางผ่านตัวกลางอะไรกันเหล่านักฟิสิกส์ในยุคนั้นนะครับนึกไม่ออกว่าคลื่นแสงเนี่ยจะเคลื่อนที่โดยไม่มีตัวกลางได้อย่างไรมันจะต้องมีตัวกลางสักอย่างที่ทำหน้าที่สั่นไหวไปมาเพื่อให้แสงเนี่ยเดินทางไปบนนั้นได้แน่ๆโดยนักฟิสิกส์เนี่ยครับเรียกตัวกลางนั้นว่าอีเทอร์หรือเรียกเต็มๆว่าอีเทอร์นำแสง Luminiferous Ether โดยคำคำนี้ครับเป็นคำเก่าแก่โบราณที่ตกทอดมาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณโดยนักปราชญ์ในยุคนั้นเชื่อว่าอีเทอร์เนี่ยเป็นสสารแห่งสวงสวรรค์ที่กระจายอยู่ทั่วทั้งเอกภพแน่นอนว่าอีเทอร์นั้นเป็นสสารที่นำแสงได้ครับดังนั้นในตอนนี้ครับเราจึงเชื่อกันว่าสาเหตุที่แสงเนี่ยเดินทางจากดวงอาทิตย์มายังโลกได้ก็จะต้องมีตัวกลางเป็นสสารที่กระจายตัว อยู่ทั่วทั้งเอกภพอย่างอีเทอร์นั่นเองครับตัวต่อมานั้นจะเป็น Void คำคำนี้ครับหากเราแปลตรงๆตัวเลยก็คือมันจะสามารถแปลได้ว่าความว่างเปล่านั่นเองนะ Void เท่ากับความว่างเปล่าซึ่งไอ้เจ้า Void เนี่ยครับส่วนมากนะไม่ว่าจะเป็นหนังใดๆหรืออนิเมะหรือมังงะมังฮวาต่างๆไม่เว้นแม้แต่เกมพี่ของค่ายโฮโยเวิร์สอย่างเกมฮงไกเนี่ยก็จะนำคำว่า Void ไปใช้อธิบายเกี่ยวกับมิติแห่งความว่างเปล่านั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพไปถึงพลังของ Herrscher of Void หรือก็คือ God Kiana ที่ทุกคนรู้จักนะนั่นก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่มีความเป็นไปได้สูงครับว่าทางตัวเกม Genshin Impact อาจจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาใช้บ้างซึ่งไอ้เจ้าสองธาตุทั้ง Void และ Ether นี่แหละครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกอย่างมากเลยนะโดยลักษณะของพลังเหล่า Abyss และ Dainsleif นั้นผมเชื่อว่าอาจมีความเป็นไปได้ไม่มากก็น้อยครับที่พวกเขาเนี่ยจะใช้พลังงานของ Ether หรือไม่ก็ Void เพราะว่าไอ้เจ้าทั้งสองพลังเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกบันทึกเอาไว้โดยโอโรบาจินั่นเองครับและโอโรบาจิก็เป็นหนึ่งในตัวตนที่อยู่ในยุคของสงครามเทพอสูรนั่นเองครับซึ่งก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะมันเป็นเพียงแค่เบาะแสและทฤษฎีสมมติฐานที่ผมคิดขึ้นมาเท่านั้นทางตัวเกมยังไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ทั้งสิ้นเลยนะและสุดท้ายนี้ครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของ Void กับ Ether เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ